อืม
เออ
มารีต้องมานะมารีต้องมาให้แม่แต่ง หน้า
Everyone he had um แม่เอ็ม has a makeup school.
อ๋อด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ เนี่ยมารีกับนาตาเลียดูเป็นเด็กตั้งใจเรียนมากตอนเนี้ย
ย่า นี่เครื่องสำอางฉันมีเยอะ พวกเธอจะต้องชอบ
มันคือ
ว้าว
ไม่ไอยังไม่หิว
นี่
โอ้
โอ้
เยอะมากเลยมามาขโมยได้
So intriguing. เราเป็นเราเป็นคนโจรบ้าง เราเอ้ยไม่ใช่โจร
นี่ มาขโมยได้เห็นไหมล่ะ
โจร โจรโจร
โจร
โจรเลย
ว้าว
โอ้ ก็คือมาแต่ตัวนี่คนตา
ทำไมมารีดูเกรงอะมารีเป็นไร
มาริจริงจังในการดู
ไม่ได้
โอ้ย sorry
ไม่ได้กำลังดูค่ะหนูแบบกำลัง
โอ้
อะไรอยู่หรอ
มาได้
คิดว่าจะเอากระเป๋าใบไหนไปใส่ดี
ใช่ คิดว่าเอากระเป๋าไหนไปใส่
โอ้
มาเรียนแต่งหน้าเร็วมาเรียนแต่งหน้า
แต่ตอนนี้ดึกมากเพิ่งพี่เพิ่งเสร็จงานเหรอคะ
ค่ะ
What time is it?
เสร็จตั้งนานแล้ว but tomorrow มีคลาสแบบ student from เวียดนาม
Oh.
สิบคน
Oh.
อย่าก็เลย จัดห้องให้สวยงามเพราะว่า พรุ่งนี้จะแบบสอนวันแรกของนักเรียนเวียดนาม
มีคนบอกว่าทำไมมารีกับนาตาเลียดูเรียบร้อยจังต่างจากเมื่อกี้เลย
ก็แม่เขาอยู่ด้วยไงเราต้อง
งงมาก
ตอนมีของฟรีมาริก็แบบ
อืม
มาอยู่ไม่ได้อยู่พร้อมพันธุ์แล้วอยู่ลาดพร้าวสามสิบนาตาเลียกลัวผีไหม มารีกลัวผีไหม
No.
มารีกลัว
มารีกลัวเหรอ
ค่ะเมื่อวานเราไลฟ์แล้วมีคนบอกว่ามาริมีคน ข้าง
คือมีใครบอกว่ามะลิมีผีอยู่ข้างหลังอยู่
มีคนอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่มีมีคนอยู่ข้างหลัง
อืมมะลิลอง
แล้วมาริก็กรี๊ดแล้วเขาเลยปิดไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า ห่วงมาริ
ทำไมเหรอทำไมพูดเรื่องผี
แม่น้องจะร้องไห้แล้ว
รายการรายการผีนะ
นาตมารีนอนคนเดียวเหรอ
ฮะ ใช่มะลิเนาะ
หน้ามารีเหมือนตอนกระโดดหอแล้วตอนเนี้ย
ที่กูขำต้นขีดแต่ของจริงนะเนี่ย
นอนเล่นไม่มีที่นี่มีแต่คนสวย
รู้ไหมมันแค่มีถ้าเราคิดว่ามัน
It only exists if you believe it.
Yes บางครั้งถ้าเราคิดถึง
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ ก็คือ ไม่รู้ป๊อปปี้ว่างไหมอ่ะอยากชวนป๊อปปี้มาด้วยวันศุกร์อ่ะ
มันเป็นตี
ใช่ Bobby Lister
เออเด็กเป็นบ็อกซี่
เนาะป๊อปปี้แล้วก็ นี่วันนี้ฉันทักพีมไปเธอ
อืม
ใช่ไหมทักว่าพีมสวัสดีค่ะแม่เอ็มนะคะ นางถามว่าแม่เอ็มไหน แล้วฉันก็บอกว่า แม่ซูริค่ะ นางก็บอกว่า อ๋อจ่าเอ็ม ที่อย่างอีพี
สองเหรอ
งงมาก ยังไม่นอนกันเหรอคะ
ไม่
ทำอะไรกันอ่ะ
เพราะฟังแม่เอ็มไง
ไหน
งงมาก
ก็ก็ถูกก็ถูกของมาลิ
เขาตรงอ่ะอยู่เป็นทรงคนตรงใจฟัง
ไม่ผ่านเลยลูก
ค่ะอะไรกินอ่ะ
อยู่อยู่
เอาเดี๋ยวไอหยิบให้
อันนี้ไงไส้กรอกลูกมีไส้กรอกเลโซมิเล อุ้ยอุ้ยไม่ได้หรอ
ดูสิ
เวอร์ซิมา
เจ๊
มารีนอนนอนกับนอนกับ
กวนมะม่วง
นาตาเลียเหรอ
อยู่ห้องหนู
อยู่ห้องมันเยี่ยม
อยู่ห้องมันค่ะ นอน
เบอร์เกอร์
อ่ะ โอ้ยอยากกิน
<laughs> อยากกินเหมือนกัน
อุ้ย นาตาเลียนาตาเลียกับมารีรู้จักหมูฮองไหม
ไอ ไม่
ยูโนหมูฮ้อง
ไม่ค่ะ
ไอ้น้องหมูยอเป็นน้องหมู
โนโนหมูฮอยอหมูฮ้องของ
เออ
อุ้ย
ภูเก็ตเป็นหมูแบบอันเหมือนสามชั้นไหม
ไม่รู้จักค่ะแม่เอ็มต้องเอามาฝากค่ะ
แล้วแบบตุ๋นนิ่ม
โน
ได้เดี๋ยวให้พี่กบพี่คิมเอาหมูฮองมาฝากดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปภูเก็ต
ๆมันจะแบบ
เดี๋ยวนี้
นางอยากไปภูเก็ตมากนาตาเลียอยากไปภูเก็ตแม่
อยากไปภูเก็ตมากมีคนชวนมาไป
ไปสิเดี๋ยวเดี๋ยวซูอ่ะซูเหมือนจะมีงานที่ภูเก็ตนะ
ได้
เออไปสิไปด้วยกัน
น่าสนใจ
มูช่วงไหนอะแม่
เอสเขาไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาบอกว่าเร็วๆนี้
เดือนหน้า
ใช่น่าจะเดือนหน้านี่หมูฮอง
อ๋อ อืม
อร่อยมากไปภูเก็ตต้องไปกินหมูฮองนะ
โอเคค่ะ
อืม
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 อืม อันยอง
โอ้ หมูอร่อยอ่ะ
อืม
หมูฮ้องเหรอ
เอาไหม
ไม่ใช่หมู ยูปีหมูหมู
หมูฮองก็อร่อยหมูฮองนะคะร้านตู้กับข้าวอร่อยมากสู้ปักตะกร้าอยู่ตอนเนี้ย
อันยองเฮ้ย
เราแบ่งกันอันนี้อันสุดท้าย
ชื่ออะไรอ่ะ
ใครอยากเอาเนื้อใครเอาสลัด
โอ้ โอ้ my god นี่ อาหาร
ชื่ออันนี้ชื่ออันอันยอง
อ่ะยูแบ่ง
เอ็มยู เอ็ม นู้นนู้น say hi เร็วนู้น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 
เหรอ
โซน่ารักอ่ะ
ไปกินสลัดไป
เอ็มยู
นาตาเลีย
เร็ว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 
มารีหน้าตานิ่งขึ้นมาก
เออเออ
นู่นนู่น
เออ
เพิ่งเห็น
อุ๊ยหมาน่ารักมากเลย
Baby
M U M U ตาสีฟ้านะทุกคนน่ารักมาก
Oh my god so แบบ
อืม
so
อืม นุ่นเซฮายก่อนเลยนุ่น
มารีเงียบไปแล้วมารีกลัวผีอยู่ตอนเนี้ยนี่ว่า
จริงเหรอ
นั้นมะลิพูดกับพ่อพี่สุริ
ว่า
เอาชีวิตดิชแรกของได้อะไรใช้ปาชุคมชวนชีวิต
อืม
<laughs> คุยอะไรกัน
มาเหรอครับปอมทั้งสองตัวเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสีพิเศษนะคะเป็นสีเมอร์ เยี่ยมอยู่
ชื่ออะไรหรอ
ไม่ค่ะ
ชื่อฟลัฟฟี่กับพัฟฟี่ได้ไหม
เอ็มยู เขียนชื่อให้แล้วหนึ่ง
แม่ละแม่เล่าเล่าประวัติ เอ็ม ยู หน่อยสิว่าได้จากใครมา
เอ็ม ยู นี่เป็นลูกเป็นหลานแม่ปุ้ย
หรอ
แม่ปุ้ยให้มา
อ๋อเหมือน
ลูกหลานแม่พูด
ลูกหลานแม่
เคยเคยเห็นหมาตัวหนึ่งของแองจี้บ้างชื่อเซอร์บี้อ่ะ
จำได้ว่าวันนั้นที่เราไปเชียงเพียวแล้วแม่ปุ้ยมีน้องชื่ออันยองปะอันยองสีสีน้ำตาล
อ๋อน้ำตาลนั้นคนละอันอันนั้นพุดเดิ้ล แต่ว่าอันเนี้ย
ไม่ใช่หมาแบบนี้นะ
เคยเห็นเคยเห็นตัวถ้าไปไม่ค่อยได้ไปนี่เลยมันจะมีชื่ออยู่ชื่อฮันน่าฮันน่า เคยเห็นชื่อฮันน่าปะฮันน่านี่เป็นพี่เป็นพี่น้องกับ เอ็ม ยู เนี่ย เอ็ม ยู อืม เอ็ม ยู เนอะ
แล้วกล้องกับโฟกัสที่แบบว่าน้องของมารีที่กำลังเคี้ยว
บางอีก
กำลังจะ hydrate อยู่
สวยจัง
สวยมากอันนี้
วันนี้พี่ดู so fresh อะพี่ดูนอนเยอะเหรอวันนี้
เฮ้ย
ใช่ทำไมมันนี้พี่ fresh สดชื่น
วันนี้พี่จะไปไหนมา
วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ไปจิมแล้วก็ออกไปฉีดสิวมา
so fresh
ขอบคุณสื่อเสร็จแล้วใช่ไหม
เออ
อันยองสนมากจริง
โซนละไปละเครื่องบนดีกว่า
มาริหิวใช่ไหม
นี่ไงวันนี้เหลือข้าวอีกหนึ่ง
อุ้ย
ไม่ค่ะ
วันศุกร์อ่ะ วันศุกร์ after work อ่ะไปกินหมูกระทะไหม
Yes
Yes อุ้ย sorry โต๊ะสนุก
อ้าว
sorry ค่ะ
หัว
หมูกระทะ ได้ไหม
ไปค่ะไปค่ะ
เอาละแม่บอกเรียกมาให้หมดเลยเรียกป๊อปปี้ด้วยเรียกใครอีกอ่ะอ๋อแม่จะเรียกพีมมาเหรอ
มุกเหรอ พิมพ์มาไม่ได้พิมพ์พิมพ์ไม่ว่างอ่ะพิมพ์แบบบ้านพิมพ์อยู่ไกลอ่ะบ้านพิมพ์อยู่นู่นน่ะ
สารยาอยู่ใกล้มอเก่าของฉันใช่
บ้านพิมพ์อยู่ศาลายา
อ๋อ คนไปตามมุกมาหน่อยดิทุกคนไปเข้ามุกบอกว่ามุกเข้ามาตรงนี้หน่อยสิ
เออมุก เอ้า ตอนนี้มีแค่ พี่กวาง
นี่นนนเจอซี่
นอน
ไหนอะไม่เห็นมุกเลย
มาไหนอะมุกอยู่ไหนอะแล้วมันไม่เขียนว่ามุกไลฟ์อะมีแค่ ชวนชวนกวางไหม Nudge อ๋อชีกำลังไลฟ์ with คนคนมุกมุกไลฟ์อยู่เหรอ
ให้ดูก่อน
มุกลงไลฟ์
อ้าว ก็เห็นคนอื่นว่ามัน
อ๋อยังไม่
มุกเพิ่งปิดไลฟ์
ยายมุก อ๋อเตรียว
เกลเกล
โอเค let's let's เล่นเกม
เกมอะไรอะ
เกม คิดถึงอะไร จากการ
เฮ้ยเรามาแมทช์กันดีกว่า
โอ้ยเฮ้ยพี่ซูชนะเราอยู่แล้วแหม
ไม่ เรา match ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ match ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เชิญมารีไม่ได้พี่สู
อันนี้ไม่ใช่กล้องมันเลยอ่ะ
ก็ก็ คือจริงๆอ่ะอยู่ต้องแบบ restart live แล้วก็เปลี่ยน setting
เหรอ
Really?
ใช่ มาเดี๋ยวทำให้
See you
โอเคทุกคนขอขอ re re เปิดไลฟ์ของมาริเพราะว่าชีชีเลือกมากเราเลยสักครู่นะ
ไม่
มันเลย ignore
โอเค อย่างนี้
อุ้ย
แล้วก็โอ้นาทาเลีย so so apple genius อะ
หาปูจี กินขนมดีกว่ากินขนมบ้าง
แล้วขนมสำหรับ สุคือ
พี่ซูมีขนมด้วยเหรอ
มีค่ะช่วงนี้กินขนมฉ่ำมากน้ำหนักขึ้น
Jari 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 paven
คริสปี้โรตีเอามาละ
sun.
นี่มาแล้ว ไปเอานี้มามีคนส่งลาบูบูมาให้
อีกแล้ว
มีคนแบบ
ตัวใหม่
ลาบูบูมัน so มัน so in trend อะ
ไอหยิบให้ไอหยิบให้
หยิบอะไรจากกระเป๋าไม่ได้ดู
คือนาทาเลียไม่เข้าใจ ลาบูบูทำไมลาบูบูมันแบบ so in trend อะ
ง่ายดีมาเลย
อุ๊ย
ตัวใหม่ the new one
รู้สึกสวยอ่ะ
เป็นเวอร์ชันใหม่เหรอแม่รุ่นใหม่เหรอ
นะ ตัวใหม่
ได้ไหมลูก
ทำไมมัน so in trend อะ
อยู่แค่นี้เอง
ดูยังไม่มีใช่ไหมคะ เสียใจด้วยนะ
แค่ขึ้นกับอะไรนะ
น่ารักมากเลย
ต้องตามไลฟ์เฟอร์เฟอร์บี้ช่วงนั้นอะ
ใครมา
อ๋อ
เดี๋ยวใจเย็น
มันเลาะมันหอนเพราะมันอยู่ใกล้กันมันจะหอน
อ๋อไม่ได้ อ๋อปิดปิดเสียง
อยู่ต้องปิดเสียงสิ โอเค
โอ้
เอาละตาลายมาก
นะ
ไหนอะแล้วเจ็ดสี่เรียกเจ็ดสี่อะไรไม่ได้สิเพราะเจ็ดสี่ไม่ได้ follow แม่
โอ้ย
อ๋อเหรอแต่สีก็ไม่น่าจะ follow ซูนะ
ติดอะไรกันที่หัวสองคนน่ะ
ไม่ได้ไหนอะไม่ได้ชวนไม่ได้สิเพราะเพราะเจ็ดสี่ไม่ follow แม่แล้วก็
มันหนาวอ่ะ
ถ้าอยู่
ดูสิค่ะ
เขานึกว่าผู้ชายที่ไหนงงมาก
ยูหนาวไหม อ๋อ
เบาได้
ไม่ต้องเบาหรอก
คืออะไรอะ